บังกัดวัยหนุ่ม คุย โอเคโอเค test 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 หนึ่งสอง สวัสดีครับ สวัสดีครับเกียรติผู้มีแขกแห่แขกผู้มีเกียรติแห่ถูก ก็เปิดแล้วไงก็อยากให้ฟังอ่ะสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ชาวชงโคใช่ไหม อันนี้เป็น ฟุตบอล ChongkhoSuperLeague Cup สองพันยี่สิบห้า โดยพี่น้องชาว วิศวะลาดกระบังนะฮะ คู่แรกครับในวันนี้ครับสนามสี่เป็นการพบกันระหว่างทรายมูล จะเจอกับ FIZZBOMB เดี๋ยวเราจะได้ชมเกมการแข่งขันกันนะครับ เราเล่น ยี่สิบ นาทีนะ ครึ่งเดียวจบนะครับ เล่นเป็นแบบเก็บแต้มนะฮะ นี่ครับคู่เปิดลีกเลยครับเป็น Senior ใช่ไหมรุ่น Senior นะครับ ครับผมครับบอสได้ครับ นี่วันนี้มาเหมือน เหมือนเป็นบอลแข่งขันรุ่นใช่ไหมของ อ่าสถาบัน อาชีวะลาดกระบัง หรือว่าเด็กช่างของเรานั่นเอง มีใครใส่ทรงใส่แบบ ใส่ <coughs> อะไรนะเขาเรียกว่าช็อปใช่ไหม เฮ้ยอะไรลุงเกษมไอ้ข้างบนก๋วยเตี๋ยวไก่อร่อยนะฮะ <laughs> ใคร ใครว่าไปชิมนะฮะอร่อย โอ้มีทั้งก๋วยเตี๋ยวไก่มีทั้ง อะไรนะข้าวหมกใช่ไหมข้าวหมก อ่า รุ่นแรกเป็นรุ่น Senior ก่อนนะครับ อ่า นี่ครับในชุดสี แอสตันวิลล่าใช่ไหมหรือแดง แดงขาวนะครับ แดงขาว แดงขาวน่าจะเป็นทรายมูลนะ ใช่ไหมแดงขาวเป็นทรายมูล เออยากเลย จานจาน สีแดงทีมอะไรครับ FIZZBOMB นะโอเค อ่ะโอเคครับ สีแดงเป็นทรายมูลเอ้ยสีแดงเป็น FIZZBOMB โถ่เอ้ยมุกเคิมมุกเคิม สีแดงเป็น FIZZBOMB นะครับส่วนสีม่วงเป็นฟิออเรนติน่า โอ้ยเก่ามากเลยนะเคยอ่านมาชีน่า เคยอ่าน วิว่าเขาโชค อ่ะ FIZZBOMB สีแดงนะครับแล้วก็ทรายมูลสีม่วงนะฮะในกราฟิกอาจจะสลับ แต่ว่าเรา อธิบายให้ฟังนะ รุ่นนี้เป็นรุ่น Senior นะครับสนาม C นะ ใครที่เข้ามาก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์คอมเมนต์กันหน่อยนะครับใครที่เชียร์ทีมไหนนะอ่าครับเกมเริ่มครับยี่สิบนาทีครึ่งเดียวจบนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ด้านล่างของเราด้วยนะฮะ อ่านไม่ออกหรอกครับ <laughs> นี่บรรยากาศกำลังดีนะ พาลูกเด็กเล็กแดงมานะครอบครัวนะครับ รายการนี้ไม่มีหมอนทองนะครับมีแต่ก้านยาวนะ <laughs> เสียงชัดแจ๋วนะครับใครที่อยู่ในไลฟ์นะ ข้างบนก็เริ่มมีอาหารแล้วนะฮะใครสนใจก็ ขึ้นไปรับประทานอาหารได้นะครับโดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยวไก่กับก๋วยเตี๋ยวชิ้น ลูกชิ้นหมูเมื่อกี้ไปลองมาแล้ว นะฮะอ่าก็ดูเกมกันก่อนนะครับโอ้โหเดี๋ยวกระชากมาดูครับให้เข้าในจับแล้วจิ้มย้อนหลังเปิดเปาไปแล้ว ดูครับจังหวะให้บงให้บอลนะรุ่น Senior เท้าสู่เท้าเนี่ยแม่นนะครับเพราะว่าถ้าให้เผื่อแล้ววิ่งไม่ทันนะ เปิดข้ามฟากหม่งไม่ถึงแต่ว่าจังหวะสอง FIZZBOMB เก็บได้ครับ อืมแล้วคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นทำอะไรครับ ตรงป้ายโฆษณานั่นทำอะไร ก้อนอะไร <laughs> นั่นใครนั่นหนุ่มเหรอ อ๋อบังเอ็มเหรอ FIZZBOMB ชุดสีแดงนะ แหมมันอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับเพราะว่า แสงแดดมันเข้ามาตรงข้าอ้าวแล้วหลุดจับบอลไม่อยู่ ทรายมูลเคลียร์เลยครับ แม่ดูในไลฟ์นี่เหมือนสีน้ำเงินนะ สีม่วงนี่เหมือนสีน้ำเงินนะครับของของทรายมูลนะ แต่จริงๆถ้าถ้าดูอยู่ในในที่สนามเป็นสีม่วงเลยนะครับ ป้ายมาโล่งๆได้แปดแล้วก็ปัด <laughs> เข้ามือ ฉลับเปลี่ยนทางเล็กน้อยนะครับ โอ้เกิดจะได้ประตูขึ้นนำครับทรายมูล จะปรับสีได้ใช่ไหมหรือไงปรับย้อนแสง อ๋อปรับข้างบนนะ แต่ว่ามันปรับสียากไงเพราะว่ามันย้อนแสงนะ ดูในนี้ก็เหมือนส้มนะไม่เหมือนแดงด้วย โอ้บอลเท้าสู่เท้า FIZZBOMB ค่อนข้างแม่นเหมือนกันนะครับ เอาจริงก็ เหมือนเอาบอลมาอ้างนะ เหมือนอยาก meeting เจอกันมากกว่านะครับรุ่นพี่รุ่นน้องนะ โดยเฉพาะที่ เด็กช่างนะครับวิศวะลาดกระบังนะ ครับดู FIZZBOMB ให้จังหวะเดียวหน้าประตูยังเล่นไม่ได้ครับ ทรายมูลหมายเลขแปด เข้าในมาก่อนครับแล้วพลิกมา พลิกมาให้ทางขวาโอ้ยาวไปอีก FIZZBOMB มีเปลี่ยนตัวผู้เล่นแล้วนะครับไม่ถึงสิบนาทีเปลี่ยนแล้ว บอล ดูครับขวาไปซ้ายนี่เปลี่ยนแกนเร็วด้วยนะ แล้วก็มาเคาะหนึ่งสองกันแล้วครับ จับยาวต้องหนี เหมือน FIZZBOMB จะดูตีบอลค่อนข้างแม่นกว่านะครับคือแบบให้เข้าในมาโล่งเลยยิงติดบล็อกฉลับ บอลออกข้างเลยครับ เดี๋ยวเราไปจะเป็นรุ่น junior นะ ใช่ไหมเป็นรุ่น เป็นดอกจาน มหาวิทยาลัย ชื่อ เจอกับอะไร โยธาญาติกำลังสามสี่อ่ะคู่ต่อไปอุ้ยเข้าบอล ผู้รักษาประตูเซฟได้เลยครับ อ่าถือว่าเหนียวนะ เล่นมาประมาณสี่นาทีเองนะครับมีเปลี่ยนตัวไปแล้วนะ โล่งๆครับFIZZBOMB โอ้เหมือนจะซ้อมมาดีเหมือนกันนะครับบอลเท้าสู่เท้าอ้าวล้มลงไปครับได้ฟาวล์ เล่นไม่ตรงจุดหรือเปล่าครับ อ๋อนายแดนต้องต้องฟังสัญญาณผู้ตัดสิน อ่า นายแดนเล่นเร็วไม่ได้ เอาครับดูฟรีคิกนะครับ สัญญาณมายึกยักเปิดออกมาทางขวาไม่ผ่านนะครับ แล้วจะให้ โยกช้ายังได้อยู่ขึงเข้าที่บอลระวังครับไหลชนไหลสามคนดูสามคนหนีได้ไหม <laughs> ยังหนีได้ แข็งแกร่งนะ ทรายมูล ดูครับโยน เจอสกัดมาครับ FIZZBOMB ให้หมายเลขเจ็ดแทงตรงๆแล้วหลุดมาได้แปดมึงติดเซฟอีกแล้ว <laughs> สองเซฟไปแล้วครับผู้รักษาประตู จะบีบเร็วเอาครับเสร็จ FIZZBOMB หนุนมาอีกทีนึง แรงครับแรง นี่บอลพี่ๆน้องๆนะ อาชีวะลาดกระบัง ข้างบนมีบริการอาหารแล้วก็เครื่องดื่มด้วยนะ บางกัดอย่าลืมนะข้างบน ก็ช่องอร่อยด้วย <laughs> ก๋วยเตี๋ยวไก่ก็อร่อย เออก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นดีเมื่อกี้ไปลองมาแล้ว ให้ทางซ้ายเปิดมาบอลฉลับออกหลังก็เตะมุม FIZZBOMB บุกกดดันหนักนะครับค่อนข้างดีกว่าด้วย ป่าย้อนมาครับ ดึงจังหวะ คืนหลังมา แล้วก็ปาดตรงๆในเขตโทษจับแล้วพลิกยิงเองคราวนี้เรียบร้อยเลยครับ หนึ่งศูนย์ โอ้โห โอ้จับแรกดีแล้วได้เปรียบนะครับ FIZZBOMB มาครับนำแล้วครับจากหมายเลขสิบสองครับ หนึ่งศูนย์ โอ้แทงตรงๆเลยนะคืนหลังย้อนมาเนี่ยครับแล้วก็บอลไดเรกครับบอลตรงๆ โอ้โหจับดีครับจับแล้วได้ยิงเลย แปเข้าไปที่เสาสองครับ FIZZBOMB นำหนึ่งตุงนะฮะ มาอีกชุดหนึ่งครับ เอาลื่นแล้วยังได้อยู่พลิกแล้วยังให้ใครไม่ได้ ต้องย้อน อ้าวย้อนย้อนมาให้ทรายมูล ทรายมูลเข้าใน กลับทางเดิมครับมา แล้วจะแทง killer pass ฉลับฉลับแล้วมงไม่ดีหน้าประตูเคลียร์ นำหนึ่งศูนย์แล้ว ลงมาเล่นเกมรับเลยครับ ฟิสบอก เล่นสั้นเลยครับ ทรายมูลโอ้ตีสวยครับอาครับออกมาให้หมายเลขแปดนะครับ แล้วจิ้มเข้าในย้อนหลังเพื่อนโดนสวนแล้วแล้วแหวกหนึ่งจะแหวกสองดูครับล้มลงไปโอ้โหมีตีลังกาม้วนหน้า <laughs> โอ้ดูครับ จังหวะโดนกระแทกแล้วจะไปเอาคืนดูจะไปเอาคืนดูครับไล่ไล่กดดันหนักกลับมาให้ผู้รักษาประตูอ้าวย้อนย้อนหลังโธ่บอลออกหลังไปเลย เปิดมาหม่งจังหวะนี้ เล่นง่ายครับคืนย้อนหลัง พอนำแล้วไม่รีบเลยครับ FIZZBOMB เป็นไงทำเนี้ยต้องได้นะ FIZZBOMB โดนทะแยง จับไม่อยู่ครับโดนลุมสองลุมสาม แล้วพลิกมาจะไปแย่งคืน เข้าทางทรายมูลครับ เปิดติดอีก ฟิตบอลแย่งบอลเก่งนะนี่ครับช่วยกันแย่งช่วยกันเล่นช่วยกันไล่ สายมูลทางขวาแล้วโอ้โหโดนเหมือนโดนย่ำหรือเปล่าครับอ่ะได้ฟาวล์ครับฟรีคิก สัญญาณผู้ตัดสินแล้วครับอย่างนี้ฟรีคิก ทรายมูลเปิดเข้ามาโดนสกัดทิ้งออกมาได้ครับ อุ้ยยกเท้าสูงหรือเปล่าครับเหลี่ยมนี้ โอ้โหใครฟาวครับ ยกเท้าสูงกับหัวเล่น ดูจังหวะนี้อีกทีครับดูกระโดดแล้วจะเคลียร์นะแต่ว่า คือมัน มันก็พูดยากนะคนหนึ่งเขาตั้งใจจะเคลียร์อีกคนหนึ่งวิ่งเข้าหาบอลนะครับ ผู้ตัดสินให้เป็นฟรีคิกของทรายมูลเลยครับ เอาครับยิงยัดข้ามคาน ผ่านครึ่งทางมาแล้วครับสิบนาที เป็น FIZZBOMB นำหนึ่งตุ่งนะครับนี่ครับพยายามจะเล่นชิ่งแต่ว่าเพื่อนเติมไปแล้วให้ออกมาทางซ้ายครับแล้วปาดจังหวะเดียวติด บอลออกข้างไป ข้ามฟากมาครับเอาครับทางขวา สุดริมเส้นแล้ว เปิดติดครับข้างใน โยนอีกทีหนึ่ง ตรงตัวผู้รักษาประตูเลยครับ ออกบอลเร็วมาทางขวาเลยครับซ้ายแล้วก็ทรายมูล ทรายมูล โอ้แทงช่องนี้ดีครับเอาครับพลิกแล้วเปิดติดบล็อก เสร็จเลยครับ FIZZBOMB ดึงจังหวะแล้วจะไปเอง ดูครับแทงทางซ้ายสุดริมเส้นปาดเข้ามาฉลับไม่โดนใครครับอ่า บอลฉลับออกหลังครับ อืมจ่ายแรงครับอ่าเพื่อนไม่พร้อมเล่น บอลออกหลังไว้เลยครับ เปิดพุ่งๆมาแล้วใส่ซ้ายเบา จังหวะใส่ซ้ายครับอ่ะของทรายมูลแล้ว FIZZBOMB ดูหมายเลขสิบยกลึกเลยครับ ไม่มีไมค์ครับ เอาไม้หน่อยเดี๋ยวเอาไม้หน่อยเดี๋ยวประกาศคู่ โปรแกรมเดียวกันไหม อ่ะ สนาม C ครับคู่ต่อไปเป็นรุ่น Senior เฮ้ย Junior สิ รุ่น Junior นะครับดอกจานประหารใจเจอกับโยธาลาดกระบังสามสี่ มารอได้เลยครับที่สนาม C นะครับ C Cat นะฮะขอบคุณครับ FIZZBOMB กระชากมาเองครับอ้าวแม่สนามมันแคบไปนะกระชากออกข้างไปเลย เน้นย้ำอีกทีนะฮะก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นอร่อยมากนะครับขึ้นไปลองกันด้วย <laughs> ขาวมกเหรอ เออ เอาไม่มีเหรอ เอาครับสวนกลับครับ FIZZBOMB เหลือไม่เยอะแล้วครับเหลือประมาณ หกเจ็ด นาทีนะ โอ้เล่นกับเวลาครับดู FIZZBOMB โอ้โหดู เล่นกับเวลาครับพอทรายมูลไม่ไล่ก็ตีบอลเผาเวลาไปเรื่อยๆครับ นี่ครับอืมมีแถมหรือเปล่าครับผู้สิน ไม่ได้ว่าอะไรครับเล่นต่อครับอาครับทรายมูลแย่งมาได้แล้วยัดเข้าในป้ายจังหวะเดียวสวยด้วยแล้วทางซ้ายเติมมาดูครับถุงเท้าสั้นเปิดโอ้โหคนละช่องกับเพื่อน เอาถุงเท้าออฟฟิศมาใส่ไว้หน่อย ขาสั่นเนี่ยฟอร์มดีไม่มีอยู่ไอ้ ไอ้สัตว์ถ้าเป็นรุ่นกูก็ซุปเปอร์ด็อกอะ บางกัดชอบใจนะบางกัดนะ เสียบ ยังระวังกันนะจังหวะเข้าบอลนะเสียบแบบนี้อันตรายนะ เบียดเล่นบอลกันอยู่ครับแล้วล้มลงไปไม่ฟาว บอลกระดอนดูครับบอลกระดอน มาเข้าทางเอ้า จบเลยเหรอสิบห้าทีนะเนี่ย อ่าเล่นสิบห้าใช่ไหมอ่าขออภัยด้วยนะที่พูดไปตอนแรกยี่สิบนะอ่าอ่าแมตช์แรกก็ FIZZBOMB ชนะไป หนึ่งศูนย์ นะครับเนี่ยเก็บสามแต้มแรกได้ในรายการนี้นะฮะเดี๋ยวคู่ต่อไปเป็นรุ่น junior เอ้ย junior เลยกู junior นะครับ อ่ะ FIZZBOMB ชนะทรายมูลไปหนึ่งตุงนะครับ คู่ต่อไปเชิญได้เลยครับที่สนามสี่แคทนะครับ เป็นรุ่น junior นะฮะ ดอกจานทหารใจครับเจอกับโยธาลาดกระบัง รุ่น junior เชิญได้เลยครับ ส่งตัวแทนมาหาผู้